อินเตอร์มีโอกาสชนะ 7-0 เดี๋ยวไปดูกันว่าเพราะอะไร ทำนายผลบอลประจำวันที่ 27 กันยายน 2566 ครับ อยู่กับผมจิ๊กโก๋กาบอล
และผมจิมมี่กาบอลครับ
เราไปสรุปผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ กับค่ำคืนวันอังคารนะครับ โอ้โห เมื่อวานเป็นวันที่ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเราเลยจริงๆนะครับ เมื่อวานให้ลองอเมเรียราคา 1 ลูกนะครับ ก็โดน เซบีย่านะครับโอ้กดไปซะยับเลยนะครับ แล้วก็ให้ต่ำมายอก้าคู่นี้กับรอง ต่ำมายอก้ากับรองมายอก้านะครับ ราคา 1.5 รองนี่ก็กินไปนะครับ ส่วนต่ำ 2.5 นี่เสมอกัน 2-2 นี่ก็เสียไป ให้ต่อยูเวนตุสนะครับ ราคา 1 นะครับ คู่นี้ยูเว่ก็เจ้าไปนะครับ ให้ต่ำริว 2.75 คู่นี้ก็หารไปนะครับ แล้วก็ให้รองคริสตัลพาเลซนะครับ กับต่ำ 2.75 โหแมนยูเมื่อคืนเข้าฟอร์มกดพาเลซไปยับเลยครับ 3-0 คู่นี้ก็เสียกันไปนะครับสำหรับผลงานค่ำคืนที่ผ่านมาครับเดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่ครับ วันพุธคืนนี้น่าจะมีฟุตบอล 100% ให้ด้วยนะครับค่ำคืนของวันพุธนะครับ มีเอาเราที่เราเลือกมาเป็นฟุตบอลลีกใหญ่ๆของสองลีกในยุโรปเลยกับลาลิก้ากับปาโชซีเรียอา
วันนี้เราก็วิเคราะห์ผ่านตาราง
ตารางใช่ครับ
แบบจำลองฟุตบอลนะครับวันนี้คัดตัวเลขกับอัตราสวยๆมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูกันนะครับ
ครับ โอเคเราเปิดหัวไปแล้วเราไปเริ่มคู่แรกครับอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านพบกับซาสซูโอโลนะครับ
เปิดหัวไปว่าอินเตอร์ชนะ 7-0 มาดูกันว่าเพราะอะไรเดี๋ยวเราวิเคราะห์ให้ฟังตารางอันนี้นะครับใครอยากรู้ว่าตารางนี้คืออะไรก็เดี๋ยวมีลิงก์ข้างบนให้ดูนะครับว่าตารางนี้เราไม่ได้มั่วขึ้นมา
เพราะอะไรใช่ อ่ะ
มาจากสถิติก็ย้อนหลังของ ปีนี้ทั้งหมดเลย
ก็ง่ายคือ Data ของเรานั่นแหละ
มาวิเคราะห์กันนะครับก็มาดูกันว่าอินเตอร์เนี่ยทำไมถึงบอกว่าจะชนะถึง
ใช่
7-0 นะครับ
ช่วงนี้เขาโหดอินเตอร์อ่ะโหด 5 นัดชนะรวดนะในลีกอ่ะ
โอ้อินเตอร์โหดจริง อินเตอร์เนี่ยมีโอกาสยิงกี่ลูก
7.14 ครับ
7 โอ้โหแล้วก็ซาซูโร่ล่ะครับ
0.31
ไปดูกันว่า home win เนี่ยอินเตอร์เนี่ยในนี้ตารางมันบอกว่า 70.80% เพราะอะไรนะเพราะอินเตอร์มันมีโอกาสยิงได้คือเยอะมากๆอ่ะจนมันล้นตารางอ่ะ
เยอะอ่ะใช่ มันตลาดคำนวณไม่ได้เลย
มันล้นตารางคำตารางมันคำนวณไม่ได้นะครับ
<laughs> เออ
อันนี้เป็นเพียงแค่ข้อมูลย้อนหลังนะจริงๆมันโอ้โหมันค่อนข้างจะแบบโอ้โหตัวเลขโอเวอร์เลยทีเดียว
เออ ใช่
ยังไงเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็อินเตอร์ชนะเยอะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาอินเตอร์ต่ออยู่ที่ 1.5 ครับ
อินเตอร์ต่อที่ 1.5 ใช่ไหมแล้วก็สูงต่ำ
สูงต่ำราคาอินเตอร์อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ 3 ลูกควบ
สามลูกดิ 3ลูก
3.25
3.25 ไปดูตารางที่เราสรุปมาแล้วเนาะอินเตอร์นี่มีโอกาสชนะถึง 7-0 แต่ว่าโอเคตัวเลขมันอาจจะเวอร์ไปนิดนึงแต่ด้วยข้อมูลมันเป็นแบบนี้จริงๆเดี๋ยวจะไปให้ดูกันว่าเป็นเพราะอะไร
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คู่นี้โอกาสสูงต่ำเนี่ย 3.25 โอกาสสูงอยู่ที่เท่าไหร่ 94.86% นะครับคู่นี้ยังไงก็มองว่าอินเตอร์เนี่ยน่าจะชนะเนี่ย
94.8 ใช่
2-0 3-0 น่ะน่าจะมีโอกาสที่ซาซูโอโร่จะทำประตูได้เนี่ยอยู่ที่แบบโอ้โหแทบ
0.31อ่ะแทบจะยิงไม่ได้สักลูกอ่ะ
มัน ไม่ ยังไม่ถึงครึ่งลูกเลยอ่ะยังไม่ถึงครึ่งลูกเลยเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยโอกาสที่ต่ออินเตอร์ไม่ได้เลยแต่เดี๋ยวไปดูกันว่าเพราะอะไรทำไมอินเตอร์มันถึงจะยิงได้ขนาดนี้ไปดูที่ตารางนะครับอินเตอร์เนี่ยเป็นเจ้าบ้านเนาะอินเตอร์แข่งไป3นัด
ใช่แทบไม่ถึงครึ่งลูกอ่ะ ใช่ ต่ออินเตอร์ ใช่
ยิงชนะรวดเลยยิงไปกี่ลูก
ยิงไป11ลูก
ยิงไป11ลูกนะครับเสียลูกเดียวเฉลี่ยแล้วอินเตอร์ยิง
เสียเพียงลูกเดียว ที่เสียก็คือเสียให้เอซีมิลาน
เอซีมิลาน อินเตอร์เฉลี่ยยิงแล้วนัดเท่าไหร่
นัดตกกันนัดละ3ลูก 3.6อ่ะ
โอ้โห เกือบ4อ่ะ
ใช่
เสียประตูไปเพียงแค่
0.33อ่ะ
ยังไม่ถึงลูกเลยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ถึงลูก
ส่วนซาซูโอโลเตะไป2นัดแพ้2นัดยิงได้เท่าไหร่
ยิงได้ 2เสีย6
เฉลี่ยมาแล้วก็คือ
เสียโดนัทนัดละ3ลูกอ่ะ
โดนนัดละ3ลูกนะครับไปเทียบกับอินเตอร์ที่ในบ้านเนี่ยยังโหดเลยนะ
ใช่
ผลมันก็เลยมาเป็นแบบนี้นะครับส่วนค่า
ผลมันก็คำนวณต้องยิง 70
ไปดูค่า XG ของอินเตอร์นะครับค่า XG ของอินเตอร์ตกนัดหนึ่งเนี่ยควรจะยิงประตูได้อยู่ที่เท่าไหร่
3.55
3.55 เสียประตู โอกาสความน่าเป็นในการเสียประตูอยู่ที่ยังไม่ถึงลูกเลยนะครับแปลว่า
0.640 ใช่ยังไม่ถึงลูก
ในบ้านเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆนะครับพอมาเทียบกันนี่อินเตอร์เนี่ยยิงไปจริงๆได้ 3.6 ลูกแต่ค่า XG 3.5 ลูกใกล้เคียงกันมากแปลว่าอินเตอร์เนี่ยได้โอกาสปุ๊บ
ใกล้เคียง ก็ยิงไม่เข้าเลย
เข้าเลย เข้าเลยยิงเป็นเข้าเลยนะครับส่วนเสียประตูเนี่ยเสียประตูอยู่ที่
เกมลุกคม
0.3 ความน่าเป็นในการเสียประตูอยู่ที่ 0.6 แปลว่ากองหลังไว้ใจได้ด้วย
กองหลังก็เหนียว
ใช่
แล้วก็มันก็ประกอบกับจริงๆแล้วกองหลังอินเตอร์ก็เหนียวนะเพราะเสริมเกมรับมาแล้วประตูก็เหนียว
ดีทั้งคู่นะครับส่วนซาซูโอโลเนี่ยความน่าจะเป็นในการได้ประตูเนี่ยหรือค่า XG อยู่เพียงแค่1 นะครับ
1 จุด
ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับประตูที่เขาได้จริงๆส่วนค่า XGA ในการเสียประตูเขาควรจะเสียถึง
3
3.25 ลูกแต่เขาเสียจริงๆ
ถือตกกันนัดละ3อ่ะเออ
นัด3ลูกแปลว่าโดนยิงปุ๊บก็เข้าเหมือนกัน
ใช่
ก็แปลว่านัดนี้ไม่แปลกที่อินเตอร์เนี่ยจะมีโอกาสคือยำใหญ่ซาซูโอโลในบ้านนะครับ
ถูกต้อง
นัดนี้
ต่ออินเตอร์ครับต่ออินเตอร์ครับยาว
ฟันธงเลยอินเตอร์นะครับต่ออินเตอร์ไปเลยถ้าสูงไหมสูงเนี่ยไว้
ๆสูงสูงนี่มัน
เว้นไว้นิดนึ
ไม่นิดนึง
ง
คิดว่าอยู่อินเตอร์คิดว่าน่าจะมีความสุขมากกว่าต่อได้ครับราคา 1.5 คิดว่าอินเตอร์น่ายิงถึงอ่ะคู่ข้ามไปที่คู่ที่2นะครับยังอยู่ในที่กันโชซิลิอาอิตาลีนะครับกายาลี่เปิดบ้านพบกับเอซีมิลานนะครับ คู่นี้เอซีมิลานอยู่อันดับที่2นะครับกายาลี่อันดับ19นะครับไปดูกันครับว่า มิลานจะยิงหรือจะชนะได้ไหมนะครับ
เจ้าบ้านเป็นกายาลี่เนาะ
ใช่
เจอเก็บ AC มิลานในตารางเนี่ยบอกออกมาว่ากายาลี่เนี่ยจะทำประตูได้เพียงแค่คือยิงไม่ได้ส่วน AC มิลานจะทำประตูได้อยู่ที่
1.53
ก็ประมาณ1ลูกนะครับเปอร์เซ็นต์ในการแพ้ชนะคือเจ้าบ้านกายาลี่โอกาสชนะเพียงแค่
ใช่
0% นะครับเสมอ 21.73 ส่วน ทีมเยือนจะชนะอยู่ที่
เจ็ด
78.27% นะครับคู่นี้ถ้าราคาตอนนี้คือมิลานต่ออยู่ที่ 0.75 สูงต่ำอยู่ที่
ใช่ สองลูก 2.5
2.5 นะครับสูงต่ำ 2.5 เนี่ยต่ำจะอยู่ที่
80.21
ส่วนสูง
จะอยู่ที่ 19.79%
คู่นี้เป็นไปได้ที่จะทำ
โอกาสต่ำสูงครับ
ประตูใกล้ค่อนข้างกันน้อยมากๆนะครับ
เปอร์เซ็นต์ที่ AC มิลานจะบุกมาชนะที่1ประตูต่อ0นี่สูงถึง 33.17% เลยทีเดียว
ทีนี้เดี๋ยวไปเทียบค่า XG กับโอกาสความทีนี้ไปดูผลงานของ2ทีมนะครับกายาลี่เนี่ยในบ้านเขานะแข่งไป2นัดเสมอ1 แพ้ 1ยังยิงใครไม่ได้เลยนะแล้วก็เสียไป2ลูกครับ
แพ้หนึ่งใช่ ใช่ ใช่
เฉลี่ยก็คือนัดหนึ่งเนี่ย
กัน
ยังยิง0
หนึ่งรุด
0
ยิงได้ศูนย์แต่โดนหนึ่งใช่
0เสียนัดละลูก ส่วน AC มิลานในการเป็นทีมเยือนแข่งไป3นัดนะครับชนะ2แพ้1 ก็แพ้ให้อินเตอร์นะ
แพ้หนึ่ง แพ้ยับเลยนัดนั้นนะ
ก็ นัดโดนไป5นะเสียไป6 ถูกไหมยิงได้5นัดละ2เสียยิงประตูก็คือนัดละลูกกว่าๆทีนี้ไปเทียบค่า
หก หนึ่งลูกครึ่ง
XG กันค่า XG ในตารางรวมนะครับของกายาลี่ โอกาสการทำประตูได้ของเขาต่อ1นัดจะอยู่ที่ 1.34 ลูก
ส่วน
ยิงได้จริงๆยิงไม่ได้เลย
อืม
กองหน้าฝืดสุดๆส่วนเสียประตูโอกาสความน่าจะเป็นในการเสียประตูอยู่ที่1ลูกนะครับ
อืม 1.1.045
เสียจริงๆก็1มา1ลูกก็คือยิงแล้วเข้าเลยโดนยิงแล้วเข้าเลยครับส่วนเอซีมิลาน ค่า XG ของเขาจะอยู่ที่ 1.257 ลูกนะครับ ยิงได้จริงๆคือ 1.6 ก็คือทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่าความน่าจะเป็นเนาะ
อืม
ส่วนการเสียประตูอยู่ที่
1.5
1.53 1.513 นะครับเสียประตูจริงๆคือ2
คู่นี้ครับหลังจากเปรียบเทียบต่างๆค่าต่างๆแล้วเอซีมิลานมีโอกาสบุกมาเบียดชนะได้ครับ 1-0 ครับและสกอร์ต่ำนี้ก็ 2.5 มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียวคู่นี้คิดว่าต่อเอซีมิลานกับต่ำ 2.5 น่าจะรับทรัพย์และรับเงินกันไปนะครับถ้าตามกับค่าสถิติต่างๆที่เราวิเคราะห์มานะครับไปกันต่อที่คู่3ครับคู่สุดท้ายที่เราเลือกมานะครับในลีกกันโชซีเรียอาครับนาโปลีครับเปิดบ้านพบกับอูดิเนเซ่นะครับนาโปลีทีมอันดับที่7ของตารางพบกับอูดิเนเซ่ทีมอันดับที่18นะครับ
สำหรับในตารางคู่นี้นะเปิดมาที่นาโปลีเนี่ยคาดว่าจะทำประตูได้ที่ 0.49 ลูกส่วนอูดิเนเซ่จะทำได้อยู่ที่ 0.46 ลูกนะครับอัตราการความน่าชนะนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับก็คืออยู่ที่นาโปลีเนี่ย 26.95 เจ้าบ้านเนี่ยชนะอยู่ที่ 25% ผลออกเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ 48.05% สกอร์ที่คาดเท่าไหร่ครับ
อ่ะ 0-0
น่าจะ3ถึง 38.89%
ใช่
อัตราต่อรองเป็นไง
นาโปลีต่ออยู่ที่ราคา 1.25 ครับสูงต่ำราคา 2.75
ถ้ามาแบบนี้แล้วโอกาสที่จะต่ำ 2.75 นะครับจะอยู่ที่
94.33
94.33% สูงเพียงแค่ 5.67% นะครับ
อ่ะ
สำหรับคู่นี้มองเป็นยังไงครับ
คิดว่านาโปลีนะครับน่าจะไม่มีโอกาสยิงเพราะนัดที่แล้วได้ลูกโทษยังยิงไม่เข้าเลย <laughs> ที่เจอกับโบโลญญา
ไปดูค่าเปอร์เซ็นต์ในการในสถิติในตารางของนาโปลีหน่อยทำไมฤดูกาลนี้นาโปลีฟอร์มไม่ดีเลยนะครับในบ้านนี่แข่งไป2นัดชนะ1แพ้1ยิงไปได้เพียง3ลูกนะครับเสียไป 2เฉลี่ยแล้วเนี่ย2นัดเนี่ยเขายิงไปแค่นัดละ
ใช่ อืม
1.5 ลูก
ใช่
เสียไป1ลูกนะครับส่วน
แข่ง2นัด
เสมอทั้ง2นัดเลย
ใช่
ก็คือยิงไปแค่เสมอ 1-1 นัด1เสมอ 0-0 นัด1
และค่าถั่วเฉลี่ยเขาอยู่ที่ 0.5 ด้วยถือเปอร์เซ็นต์น้อยมากถึงแม้ไม่ชนะใครแต่ก็เป็นทีมที่โดนยากอยู่เหมือนกัน
ใช่ไปเทียบกับค่า XG นะครับค่า XG ความน่าจะเป็นในการได้ประตูของนาโปลีนะครับ นัดหนึ่งอยู่ที่ 2.29 ลูกเลยนะแต่ว่าถ้าทำได้จริงๆอ่ะ ได้แค่ 1.5 แปลว่าปีนี้โอชิเมนเป็นไงกองหน้าตัวความหวัง
อืม นัดที่แล้วก็โคซิมเพนยิงจุดโทษไม่เข้าแล้วโค้ชเปลี่ยนตัวออกเลยแล้วเหมือนจะไม่พอใจโค้ชด้วยมีปัญหาด้วย
ปัญหานาโปลีปีนี้คือเกมลุก
เปลี่ยนโค้ชด้วย
เปลี่ยนโค้ชด้วยแล้วก็เกมลุกด้วยเกมลุกไม่ค่อยคมเหมือนนัดปีที่แล้วยิงกระจายเลยเนี่ย
ใช่ สภาวะไอ้ควาราเคเลียฟอร์มตก
โดนทั้งคู่เวลาโดนเปลี่ยนตัวเนี่ย
ไม่ค่อยพอใจ
ไม่ค่อยพอใจนะครับ ส่วนนาโปลีความน่าจะเป็นในการเสียประตูอยู่ที่ 0.59 นะครับแต่เสียจริงๆ1กองหลังก็ไม่ดีตั้งแต่ขายคิมมินแจออกไป
ใช่ ก็ คิมินแจไม่อยู่ใช่
ก็มีผลกับเกมรับเหมือนกันนะครับส่วนอูดิเนเซ่โอกาสที่จะได้ประตูโอ้โห
อูดิ น้อยเหมือนกัน
น้อยเนี่ย
0.695
0.6 อ่ะก็ไปเทียบกับที่ได้จริงๆก็ใกล้ๆกันส่วนโอกาสความน่าจะเป็นในการเสียประตูอยู่ที่
380 ถัวเฉลี่ยก็คือ1ลูกอยู่แล้ว
1.380 ก็ถือว่ากองหลังเหนียว
อ่ะคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ไปลองนาโปเอยลองอูดิเนเซ่ครับ 1.25 กับต่ำ 2.75 ได้เลย คู่นี้น่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นน้อยครับคู่ที่ 4 นะครับ เราข้ามไปที่ลาลิก้าของสเปนนะครับแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านพบกับเกตาเฟ่เกตาเฟ่ในทีมตามตังของผมมากเลย ผมชอบมากเลยทีมนี้ บิลเบาครับอันดับ 4 ของลีกนะครับ ส่วนเกตาเฟ่อันดับที่ 13 นะครับ อ่ะ
ไปดูตารางกันนะครับ
ไปดูตารางครับ
บิลเบาเนี่ยเขาบอกว่าจะยิงถึง 4.47 ลูกนะก็ประมาณ 4 ลูกนะครับส่วนเกตาเฟ่จะทำประตูได้อยู่ที่ 1 ลูกนะครับอัตราชนะของเจ้าบ้านอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
83% เสมออยู่ที่
ไปสเปน
7.45 นะครับ
ใช่
แล้วก็ทีมผู้มาเยือนเนี่ยจะชนะอยู่ที่ 5.67% สกอร์ที่คาดนะครับคู่นี้โอ้โหน่าจะแบบไปที่
ยิงกันเยอะอ่ะ
4เยอะเยอะอ่ะเผลอๆยิงประตูรวมกันเนี่ยอาจจะมี 4-5 ลูกเลยนะครับ
ใช่
สำหรับคู่นี้อัตราต่อรองนะครับอยู่ที่บิลเบาเนี่ย
0.75
0.75 แล้วก็
สูงราคา2ใช่
สังเกตนะเกตาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นนัดก่อนนู้นเจออะไรไม่รู้ต่ออยู่ที่นะฮะ 1.75 สูงต่ำ 1.75 นั่นนะแล้วก็สูงไปกินตัง
ให้สูงไปกิน
นัดที่แล้วต่อมา2
จริงนัดที่แล้วที่มันเจอโตซิดัน
โซเซดัด ต่อมาที่2ลูก
ใช่
เราสูงไปก็ได้ตังนัดนี้เกตาเฟ่ก็2อีกนะครับแล้ว
สูงไปก็ได้ตังค์ มันคือราคาเหมือน ถ้าเป็นราคาที่เราคิดก็คือเหมือนเป็นราคาตั้งต้นราคา100%ที่เราตามสถิติที่เราข้อมูลเรามี ถ้าให้คู่นี้ปุ๊บมันจะเป็นคู่ที่3ที่เราคิดว่าเป็น100%คู่ที่3อาทิตย์ที่แล้วก็มีคู่100%นี่ก็น่าจะเป็นคู่100%กลางสัปดาห์
คุณ 100% เหรอ
คิดว่า100%
เดี๋ยวจะลองดู ถ้าวิเคราะห์กันเทียบจากสถิติแล้วก็อัตราต่อรองแล้วมาเทียบกับตารางนะครับคู่นี้นะมีโอกาสยิงเยอะแล้วด้วย ที่เปิดอัตราเปิดมาแค่สูง2เนี่ยคู่นี้เป็นไม่ได้ที่จะมีโอกาส สูงเยอะทีเดียวมีโอกาสสูงอยู่เท่าไหร่
ใช่ สูงอยู่ที่ 95.43% เลยทีเดียวนะครับ
95.43 นี่เยอะมากนะครับ ส่วนถ้าคู่นี้ถ้าฟันธงนะก็คือให้
ให้สูงครับ
ต่อบิลเบาไหวไหม
ต่อได้ครับในบ้านบิลเบาก็ถือว่าฟอร์มดีครับ
ฟอร์มดี อ่ะเดี๋ยวไปดูตารางกันนะครับว่าบิลเบาเนี่ย ฟอร์มเป็นยังไงแข่งไปแล้ว3นัดชนะไป2แพ้ไป1ยิงได้ถึง7ลูก
7 ลูก
เสียไป4นะครับเฉลี่ยนัดนึงยิงได้กี่ลูก
4 2.33 ครับ
แล้วก็โดนยิงไปเท่าไหร่เสีย
เสียอยู่ที่ 1.33
ส่วนเกตาเฟ่ผู้มาเยือนนะครับแข่งไป3นัดยังไม่ชนะใครเลยโดนรวมไป9ลูกนะครับเฉลี่ยแล้ว1นัดเนี่ยยิงได้ 1.3 ลูกแต่เสียไปเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่นัดละ3ลูกนะครับแปลว่ากองหลังเนี่ยรั่วนะครับยับนะครับส่วนถ้าเทียบค่า
1.3 นัดละ 3
XG ผลรวมของ XG นะ บิลเบาเนี่ย มีโอกาสทำประตูต่อ1นัดอยู่ที่
3
2.5 ยิงได้จริงๆ 2.333 ใกล้เคียงกันนะแปลว่าบิลเบาก็ค่อนข้างจะใช้โอกาสไม่เปลือง
อ่า
ส่วนโอกาสที่ความน่าจะเป็นที่เขาจะเสียประตูอยู่ที่ 0.6 เสียจริงๆคือ 1.3 แปลว่ากองหลังนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
ส่วนเกตาเฟ่นะครับ
เกตาเฟ่เยือน2นัดนะครับก็แพ้ทั้งคู่นะครับ
ค่า XG ที่จะได้ประตูเนี่ย
ค่า XG อยู่ที่ 0.825
ยังไม่ถึงลูกเลยแต่ยิงได้จริงๆคือลูกกว่าแปลว่าก็คมเหมือนกันแม่เสียดายกินบูดยังไม่ลงยังไม่ยิง
ใช่ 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 ยังไม่ฟิตยังไม่ฟิต
ยังไม่ฟิตเหรอ
ยังไม่ฟิต ส่วนอัตราการเสียประตูของเกตาเฟ่ก็อยู่ที่2ลูก ก็ถัวเฉลี่ยกันเกือบนัดละ2ลูกเหมือนกันนะ
แต่ว่าเสียจริงๆ3ก็แปลว่ากองหลังก็ยังพอโอเคอยู่แต่ว่าอาจจะ
ใช่
ทีมเขา
อ่ะ
อาจจะโกเหนียว
อ่ะ
แปลว่ามีโอกาสโดนยิงเยอะแต่ยิงไม่ค่ะแต่ไม่โดนอาจจะโกเหนียว
ใช่ ก็นัดที่แล้วก็นำจบครึ่งแรกนำ2-1ครึ่งหลังมาโดนตีเสมอแล้วก็โดนพลิกแซง
ครับ
โอเค
โอเคฟันธงคู่นี้เลย
คู่นี้นะครับให้อยู่ต่อบิลเบากับสูงบิลเบาราคา2ลูก 100% ครับไปต่อที่คู่ที่5ครับคู่ที่5ยังอยู่ในการลีกของลาลิก้าของสเปนนะครับเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านพบกับลาสพาลมาสนะครับเรอัลมาดริดนะครับนัดที่แล้วก็ ไปโดนแอตมาดริดถล่มมา3-1ครับตอนนี้อยู่อันดับ3ของตารางนะครับส่วนลาสพาลมาสนะครับน้องใหม่ในลาลิก้าฤดูกาลนี้นะครับอยู่อันดับที่15นะครับ
อัตราต่อรองนะครับมาดริดอยู่ที่ 1.75 นะครับสูงต่ำอยู่ที่ 3.25 ไปดูตารางกันนะครับวิเคราะห์กันออกมาเนี่ยมาดริดเนี่ยมีโอกาสทำประตูน้อยมากๆเลยอยู่เพียงแค่
ถูก
1.228 ลูกจริงๆก็คือลูกเดียวแหละ
ใช่ ใช่
ส่วนลาสพามัสเนี่ยไม่มีแทบจะวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยตารางมันเป็น0เลยนะครับ
0.00 น่ะใช่
คู่นี้สกอร์ที่ออกมา 1-0 มีถึง 35.62% นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ
อ่า ใช่
เปอร์เซ็นต์ที่มาดริดจะชนะเนี่ยอยู่ที่ 72.09% ส่วนเสมอมีเพียงแค่ 27.90 ลาสพามัสเนี่ยโอกาสที่จะมาชนะในที่เบอร์นาบิวได้
7.90 ชนะ 0.00
0% นะครับคู่นี้เปิดราคาสูงต่ำมาที่ 3.25 นะ
อ่ะ
ถ้าเทียบสถิติในตารางที่ผมสรุปออกมาแล้วเนี่ย
อืม
ต่ำเนี่ยมีโอกาสจะอยู่ที่ 66.89% นะครับแต่โอกาสที่สกอร์ที่จะออกมาอยู่ที่มาดริดชนะอยู่แล้วแต่จะถึง2ลูกไหมเท่านั้น
66.89 อีกอย่างเกมรุกพวกเขาตั้งแต่ยังวินิซิอุสจูเนียร์ก็ยังเจ็บอยู่ส่วนจะมาแบบฝากความหวังไว้ที่จูดเบลลิงแฮมก็
คนเดียวมันก็ยากเกินไปนะครับทีนี้เราไปดูสถิติหรือตารางการแข่งขันกันนะเรอัลมาดริดเนี่ยแข่งไป2นัดในบ้านนะครับชนะทั้ง2นัดประตูคือได้4เสีย2ก็คือยิง2เสีย1นะครับส่วนทางลาสพามัสแข่งไป3อันนี้แพ้รวดเลยไม่ยิงแล้วก็เสียไปนัดละลูกส่วนค่าย
มันไม่ได้แบกไม่ไหวไง ไอ้นั้นเลยใช่
G ของเรอัลมาดริดนะครับหรือความน่าจะเป็นในการได้ประตูอยู่ที่
2.6
2.6 ลูกแต่ยิงได้จริงๆ2ลูกถือว่ามีปัญหาเรื่องเกมรุกจริงๆ
อ่า
อย่างที่พี่โกบอกเมื่อกี้คือยิงไม่ถึงความน่าจะเป็น
ยิงไม่ถึง ชนะนะมันชนะ
ชนะ
แล้วก็หลังๆที่เล่นในถิ่นอ่ะส่วนมากจะเบียดด้วยเบียดชนะยิงไม่ขาด
ส่วนความน่าจะเป็นในการเสียประตูอยู่ที่ 1.5 นะครับเสียจริงๆคือ1ก็แปลว่ากองหลังก็ยังโอเคอยู่
1.5 ก็ ยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่
เกป้าเซฟเยอะ
ส่วน เกป้าเซฟเยอะอะคุ้ม ส่วนลาสพามัสความน่าจะเป็นในการได้ประตูเนี่ย1ลูกยังไม่ถึงเลย
อืม หนึ่งลูก ถูก
มันก็ประมาณ1ลูกนะครับแต่ยิงจริงเนี่ยยิงไม่ได้
อืม
ส่วนความน่าจะเป็นในการเสียประตูเนี่ยอยู่ที่ 1.78 นะครับแต่เสียจริงๆเนี่ยคือ1ลูกแปลว่ากองหลังก็ยังพอ
78 ยังพอทูไถอ่ะยังพอไปวัดไปวาได้
ถูไถได้อยู่อะยังพอเหนียวเหนียวอยู่ ไม่ใช่ว่าตรงเป็นตุงอะ
ใช่
วิเคราะห์คู่นี้ออกมาก็คือว่า
ครับคู่นี้นะครับคิดว่าเรอัลมาดริดน่าจะยิงไม่ขาดคิดว่าน่ารองรับพามัสน่ามีโอกาสที่จะน่าเชียร์มากกว่ากับสถิติต่างๆในการเล่นเกมเยือนของเขาด้วยนะครับเสียประตูน้อยคู่นี้ราคา 1.75 นะครับรองรับพามัสได้กับต่ำราคา 3.25 ครับคิดว่าคู่นี้อาจเผลอๆอาจจะมีแค่ 1-0 ด้วยไปกันต่อที่คู่ที่ 6 นะครับคู่สุดท้ายเราเลือกมาแล้วเรายังอยู่กันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับบียาเรอัลเปิดบ้านพบกับคีโรนานะครับ
คิโรนานี่ต้องบอกเลยว่าฟอร์มตอนนี้คือที่ 2นะ
โอ้ ที่ 2 ที่
ที่2 ของลีกนะครับใครจะคิดว่าคิโรนามาแล้วฟอร์มเขานี่เดี๋ยวไป ดูในตารางของเขานะ
อ่า
กิโรนานะครับ อยู่อันดับ2นะ
อ่า
แข่งไป6นัดยิงไป16ลูก
อ่า
บาร์เซโลนาที่1ก็ยิง16ลูก
อ่าเกมลุก
แต่บาร์เซโลนาเนี่ยเสียไป6กิโรนาเสียไป7คือโอ้โหเบียดบาร์ซ่าเลยนะปีนี้
แต่มีอีกนิดนึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับคู่นี้เจอกันนะห้าเกมล่าสุดนะครับเป็นเบียร์ริวที่ชนะรวดเลยนะ ชนะคิโรนา5นัดติด
แต่ ตอนนั้นไม่ใช่กิโรนาชุดนี้ไง
อ่า
กิโรนาชุดนี้สถิติมันบอกนะครับ ตารางเราอิงมาจากสถิตินะเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันว่าจะเป็นยังไง
อ่า อ่า อ่า
บีริวเนี่ยในตารางบอกว่าประตูที่จะเกิดขึ้นมีเพียงแค่ 1.7 อันนี้ก็ประมาณ1ลูกนะครับส่วนกิโรนาเนี่ย
.70 อ่าอ่า
4.11 โอกาสที่เขาจะยิงเป็นทีมเยือนจะ4ลูกนะครับ4ลูกเลยนะจะมายิงบียาริวจริงเหรอ
อ่า เออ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 
เดี๋ยวต้องมาดูกัน เปอร์เซ็นต์ที่เจ้าบ้านจะชนะมีเพียงแค่ 10.64% นะครับ
เออ
ทีมเยือนจะชนะอยู่ที่ 76.30 คู่นี้เปิดมาอยู่ที่
ปอปอเจ้าบ้านต่อ 0.25
สูงต่ำอยู่ที่3นะครับ
อ่า
โอกาสที่จะสูงเนี่ย มีมากถึง 73.91% นะ
คิโรนาช่วงนี้เกมลุกนี่หูทำประตูได้เป็นก่อเป็นกำนะไปเยือนใครก็ยิง
เดี๋ยวไปดู ในตารางถ้าไม่เชื่อ
อ่ะ
กิโรนาเนี่ย อ่ะเอาเจ้าบ้านก่อนเบียริว3 นัดเนี่ยชนะ1แพ้
โอกาส อ่ะ
2ยิงได้6ลูกเสีย 7เฉลี่ยแล้วเนี่ย
เสีย 7
ยิงได้นัดละ2 ลูกเสียเนี่ย
2 ลูกใช่
2.3 ลูก
3
ไปดูกิโรนาครับกิโรนาแข่งไป3นัดชนะ2เสมอ1ไม่แพ้ยิงไป7 เสีย4เฉลี่ยแล้วเนี่ย
ยิง นัดละ 2.33
เสียเพียงแค่1 ลูกนิดๆทีนี้ไปดูค่า
1 จุดใช่
XG จะรู้เลยว่าความการเข้าทำเป็นยังไงเบียริวเนี่ย3นัดนะครับเฉลี่ยเนี่ยความน่าจะเป็นในการได้ประตูเนี่ย
อ่า
อยู่ที่
1.347
1.347 แต่ได้จริงๆเนี่ยอยู่เพียงแค่ได้2ลูกก็แปลว่าโอเคกองหน้าคมการเข้าทำคมความน่าจะเป็นในการเสียประตูอยู่ที่
คม 1.9
1.9 แต่เสียจริงๆ 2.3 กองหลังไม่ดีเลยยุ่ย
อ่า
ทีนี้กีโรน่านะครับความน่าจะเป็นในการทำประตูเนี่ยอยู่ที่
1.497
1.497 แต่ยิงจริงๆอ่ะ 2.3 อันนี้คือเหมือนหลับตายิงไปทางไหนก็เข้าอ่ะโอกาสน้อยแต่สกอร์มันก็มันมีมันยิงตรงไหนก็เข้าอ่ะ
ก็ กองหน้ามันคม
คมจัดอย่างเงี้ย
<laughs> ส่วนโอกาสเสียประตูของเขาอยู่ที่ 1.790 ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่นะ
ถ้าเทียบกับเสียจริงๆ 1.3
อ่ะถ้าเทียบกับคุณภาพของทีมด้วยเออ
ดีเลยสรุปกิโรน่านะหลับตายิงก็เข้า
อืม อ่า
แล้วกองหลังนะมึงยิงมาเหอะกูเหนียว
เออ อ่า
ผลก็เลยออกมาว่าตอนนี้กิโรน่านะฟอร์มดีนะครับ
อ่า
อ่ะคู่นี้ฟันธงเลย
คู่นี้ฟันธงนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะไปตามสภาพของทีมและสภาพของ สภาพจิตใจของนักเตะด้วยลองคีโรนา 0.25 ครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเราไปสรุปผลบอลทั้ง
โอเค
6 คู่ที่เราให้ไปกันครับวันนี้ที่เราให้ไปมีอะไรบ้างนะครับคู่แรกนะครับเราให้ที่อินเตอร์นะครับจะชนะไปที่2-0นะครับให้อยู่ต่อได้เลยส่วนคู่ที่2นะครับเราให้ AC มิลานครับต่ำ 2.5 กับมิลานจะเบียดชนะไป1-0นะครับคู่ที่3นะครับให้ลองอูดิเนเซ่ครับกับต่ำ 2.75 นะครับคู่ที่4นะครับให้ต่อบิลเบากับสูงราคา2คู่นี้เป็นบอล 100% นะครับ จับจดจำไว้ด้วยแล้วก็แต่งกันด้วยนะครับ
กูจะคอยดู <laughs> จะคอยดู
<laughs> คู่ที่ 5นะครับให้ลองลาสพาวมาสนะครับราคา 1.75 กับต่ำ 3.25 นะครับคู่สุดท้ายนะครับเบียริวกับคิโรนาเราให้ลองคิโรนาราคา 0.25 นะครับค่ำคืนวันพุธนะครับใครก็ เสี่ยงดวงก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับแล้วก็ฝากช่องจิ๊กโก๋กาบอลไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดหัวใจและกดกระดิ่งไว้เพื่อลงคลิปไหนท่านจะได้เห็นคลิปเราในการแจ้งเตือนนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ